าร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนแชร์ว่อนเลยนะฮะว่าอยากให้เราลองมาทำซีรีส์เรื่องนี้ดู Descendants of the Sun
ใช่
นายกตู่พูดถึงนะครับบอกว่าคนไทยทุกคนต้องดู
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ได้ดูกันหรือยังธัญญา
ยังไม่ได้ดูแต่ว่าเนี่ยพอมาเห็นอย่างเงี้ย รู้สึกว่าต้องดูพี่เจ๊แหม่มก็ดูแล้วใช่
ใช่
ดูแล้วไปประมาณ
ไหมคะ
10 นาทีคือดูตามกระแสที่ท่านนายกพูด
ครับ
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นซึ่งรู้จักเนี่ยบอกว่าทำไมต้องดูแล้วคือเราแปลกใจว่าทำไมเด็กถึงดูแล้วชอบหนังแนวแบบนี้
ค่ะ
คือ
อ่า
เราก็เลยไปดู
ละคร ซีรีส์
ก็ปรากฏว่าเฮ้ย คือมันน่าติดตามตั้งแต่ 10 นาทีแรกอะเอางี้
ครับ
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 คือ
เห็นว่าค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้มันดังก่อนที่นายกจะพูดนะมันดังมากแล้วคนหาดูกันเยอะมากเพราะมันยังฉายอยู่ที่เกาหลีไง
อืม
ครับ
บิ๊กบอสไงบิ๊ก
อ่า
ใช่
บอสไงพระเอกไง
คนชอบเพราะอะไรนางเอกดังนะซองเฮเคียวอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ซองเฮ
นั่นแหละ
เรตติ้งสูงถึง
เคียว
ใช่ไหม
ใช่ป่ะซอง
28.5 จากการฉายแค่ 6 ตอนชนะเรตติ้งตอนจบของโทมินจุน นะที่เคยทำไว้
ซองเฮเคียว
28.1 นะฮะมียอดคนดูออนไลน์ในประเทศจีนสูงถึง 440 ล้านวิวแล้วครับตอนนี้
โอ้สุดยอดอ่ะ
ขายลิขสิทธิ์ให้ญี่ปุ่นสูงถึง 60 ล้านบาทนะครับสาวไทยก็พากันติดแฮชแท็กกันเยอะมากเมียทหารเอ่ยเมียกัปตันเมียบิ๊กบอสสามีแห่งชาติทหารไทยเรายอมไม่ได้นะครับถึงขนาดต้องถอดเสื้อถ่ายภาพโชว์ซิกแพคเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูมันจะมี cast นักแสดงที่ถอดเสื้อแล้วโชว์
ใช่
ทหารไทยคือด้านบนหรือล่างบน
บน
ทหารเกาหลีคือด้านล่างทำไม
อุ้ยตาย ได้มากเลยอ่ะ
อะไรนะ
ฉันต้องกลับไปดูแล้วล่ะ แต่ดูทหารไทยดีกว่า ฉันชอบใกล้ตัวดี
มัน คนดูเพราะอะไรว่าพระเอกหล่อมาก
ใช่บิ๊กบอสไง
ใช่ไม่แต่อะไรรู้ไหมที่นายกตู่บอกว่าถ้า
นางเอกก็ดังนางเอกคนนี้ดัง
ครับ
เกิดว่ามีใครจะผลิตเนี่ยจะลงทุนสร้างให้เลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือแสดงถึงความรักชาติความเสียสละ
ครับ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่นายกตู่บอกว่าอะไรรู้ไหมที่ไม่สมจริง
คือ
คือ
เขาบอกว่าถ้ายศร้อยเอกอะ
มันเด็กไป
ต้องหน้าแก่ๆหน่อย อันนี้พระเอกรอไป
อันนี้หล่อไปหล่อไป
บอกนิดนึงว่าเมื่อเช้าวู้ดดี้ได้ดูประมาณ10
รอไป
นาทีอย่างที่พี่หน่องดูนะดูนิดนึงว่าทีมงานเราให้ดูเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเป็นในแนวสไตล์เกาหลีหน่อย
ใช่
แต่เดินเร็วมากจีบกันปุ๊บเดินต่อเลย
ค่ะ
กระชับ
เร็ว
เดินไปไหนบอกไหมเดินไป
ไม่คน
เดี๋ยวใช่
ไหนบอกเปล่าว่าเดินไปไหน
เดินเรื่องต่อเลยไม่ได้เดินต่อ
ละ อ๋อโอเคไม่ได้แบบว่าจีบกันปุ๊บแล้วจูงมือแล้วเดินไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ไม่เรื่องนี้ นี่เรื่องนี้พระเอกเป็นทหาร
ไม่
ใช่
นางเอกเนี่ยเป็นแพทย์ใช่ไหมแล้วเหมือนพระเอกจะต้องมารักษาตัวแล้วก็มาเจอกันพบรักกันจีบกันใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้องนางเอกชื่ออะไรครับคุณ
โอเค
นี่ถือว่า
วรนนท์
พระเอก
ไม่เอานะคะเนี่ยแปลว่าตามกระแสดีมาก
ไม่อย่าพูด
นางเอกชื่ออะไรคุณวรนนท์
ฉันเถียงก่อนพระเอกฉันจำชื่อไม่ได้แต่นางเอกเนี่ยฉันจำว่าต้องเป็นอะไรนะซอง
นี่
ซองอะไร
เฮเคียวอะไรเนี่ยไม่ใช่เหรอ
เดียว
ซองไฮ
ซองเฮโย
ซองเฮโย
อะไรนะ
อะไรอะไรนะ
อะไรซองซองนะฉันถนัดซองมากเลยอะไรซองซองนะ
ไม่ใช่สักซองแหละ สักซองแหละ
ซองเฮโย
ซองคเยอะไรนะคโย
ไม่มีชื่อคนซองเฮค
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่
นี่แต่ว่า
โย
เอาเป็นว่
พระเอกชื่อซงจุงกิ
ซองจุงกิ
าซีรีส์นี้ตอนนี้ดูกันทั้งบ้านทั้งเมือง
นางเอกอะซองเฮเคียว
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด Subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ